สวัสดีวันที่ สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กับบรรยากาศฟ้าฝนตกในภาคอีสาน เป็นห่วงเข้าพรรษา บ่ว่าเดินทางไปไสมาไสก็มีแต่ความเขียวชอุ่มสร้างความชุ่มชื้นหัวใจแก่ พี่น้องเกษตรกรชาวไร่ชาวนา เบิดหน้าปักดำก็รอเก็บเกี่ยวกันอีกจักเดือนสองเดือน ถึงตอนนั้นก็สิเป็นช่วงออกพรรษาหน้างานกันพอดี กลับมาจากการท่องเที่ยวแล้วสำหรับบอยศิริชัยมาสู่งานกันเต็มที่ ยังมีงานที่รอให้สะสางกันหลาย ทั้งการจัดเตรียมการแสดงหมอลำไว้รองรับช่วงเปิดฤดูกาล เหตุจากความปัง คิวงานก็ชนกัน ต้องมาจัดคิวงานกันใหม่ ช่วงที่มีสถานการณ์โควิดที่มีเจ้าภาพมาจ้างงานไว้แต่ไปแสดงบ่ได้ก็ต้องเลื่อนออกมา ทางเจ้าภาพงานใหม่ก็มาจ้าง แต่งานใดที่เลื่อนออกมาบ่ได้ confirm ก็ต้องยกเลิกไป คิวงานชนกัน อุตลุดก็ว่าได้สำหรับบอยศิริชัยใน ช่วงที่เปิดฤดูกาลที่สิมาถึงนี้เกือบสองร้อยคิวงาน ปังกันแบบสุดๆก็ว่าได้ มาเบิ่งรายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องนี้บอยศิริชัยเว้าว่าจั่งใดมาติดตามรับชมได้เลยนะครับ
สวัสดีครับผมเพจบอยศิริชัยหมอลำใจเกินร้อยครับ ผมบอยศิริชัยครับผมกลับจากเชียงใหม่แล้วนะครับหลังจากที่ไม่ได้ไลฟ์ที่เพจนานหลายวันเลยนะฮะประมาณหามือ ห้าวันนะครับที่ไปเชียงใหม่นี่กลับมาแล้วครับกลับมาสู่งานแล้วนะฮะลงเครื่องปั๊บก็ ทำภารกิจอันนั้นอันนี้นะฮะพี่แอนก็เข้าไปเคลียร์เรื่องบ้านนะครับส่วนผมก็จะกลับ มหาสารคามนะครับกำลังไปเอากลอนลำบันอาจารย์สายฝนมนต์สวรรค์นะครับ เพื่อที่จะได้มาแจกนะครับให้กับศิลปินหมอลำเฮาได้ไปท่องไปอ่าน นะครับผมจะได้เอาไปท่องไปอ่านนะครับไปเอาไปเรียนไปอ่านให้มัน พร้อมที่สิมาซ้อมนะครับ เพราะว่าทุกคนต้องได้ก่อนล่ำไปเตรียมก่อนอยู่แล้วนะครับก่อนล่ำไปเตรียมก่อนก่อนสินัดกันซ้อม มันก็จ่ออยู่เด้พูดถึงไอ้ก็อีกบ่กี่มื้อนะครับประมาณเดือนเศษๆก็ต้องเปิดฤดูกาลแล้ว นะครับอีกประมาณเดือนหนึ่งเอาเดือนหนึ่งเต็มๆสิเปิดวงเปิดฤดูกาลแล้ว นะครับออกจากกลุ่มมาแล้วนะครับมาไลฟ์สาธารณะทุกคนขึ้นหอดคิดถึงพี่น้องแฟนคลับทุกบ้านทุกชมรมนะครับ นี่ก็สิเดินทางต่อ เมื่อบ้านพรุ่งนี้ก็มีงานที่อุดรนะครับ มื้ออื่นก็มีงานอยู่อุดร อ่าคิวงานโพสต์ออกไปแล้วครับ ตัดสินใจโพสต์ออกไปเพราะว่า งานการวางคิวปีนี้ค่อนข้างที่จะมีปัญหา หลายกว่าปกติเพราะหยังเพราะว่า บางงานเนี่ยเราเลื่อนมาบางงานที่เจ้าภาพเพิ่นจองในช่วงโควิด แล้วแสดงบ่ได้ อ่าก็เลื่อนมาแล้วที่นี่เลื่อนมาบางทีก็มาเจองานที่เรารับไว้ใหม่ นะครับมาเจองานที่เรารับไว้ใหม่จั่งซี้มันก็บ่ได้บางงานเพิ่นก็ขยับบ่ได้ก็ผมเลยตัดสินใจโพสต์ให้เจ้าภาพได้สำบายใจงานใดบ่มีก็ให้ได้บอกเพิ่น งานใดงานใดที่มันติดแล้ว ที่ไปบ่ได้มันก็สิได้เคลียร์ก่อนเพิ่นสิมีการเตรียมงานจัดงาน นะครับ ก็มีหลายงานอยู่ นะฮะหลายงานที่รับงานชนกันถึง วาดว่าล่ะมันมันหลายอย่างแม่นบ่ครับถึงถึงมันเป็นงานที่ช่วงโควิดเราเลื่อนมาเนาะบางงานเป็นสัญญาเก่าบ่ได้แก้สัญญา เออบ่ได้แก้สัญญาหา ก็บ่ได้หามื้อลงพอมีงานใหม่เข้ามาก็มารับจั่งซี้ครับ แต่ว่าก็ต้อง มันก็จำเป็นอ่าแบบ จะต้องเลือกงานที่ที่ที่เอิ้นว่าเป็น เป็นงานที่จองก่อน นะครับงานเลื่อนจากโควิดมาถ้าเรามา confirm ทีหลังมันก็จำเป็นที่ต้อง ต้องต้องปฏิเสธไป คิวงานหลายครับ ประมาณตอนนี้ก็เกือบสองร้อยคิวที่จองไว้ เริ่มต้นจากมื้อนี้เลยหมดเวลาหยุดละ หมดเวลาหยุดพักผ่อนแล้วครับช่วงนี้ก็สิเป็นแบบลุยงานทั้งอีเวนต์ผมเดือนนี้ก็ยังมีอยู่จนพุ่นฮอดฮอดสิ้นเดือน นะครับ อีเวนต์มีฮอดสิ้นเดือน แล้วก็ เดือนเดือนหน้าก็จั่งสิได้อยู่ ยองกันกับลูกน้อง จั่งสิได้อยู่ยองกันกับทีมงานเจ้าภาพที่จ้างไว้ก็ไปอัปเดตคิวกันอยู่ อัปเดตคิวกันอยู่อ่าทั้งเพจเลยเด้อครับตอนนี้เพจคือโพสต์คิวแล้ว นะครับเพจคณะหมอลำใจเกินร้อยคือโพสต์คิวแล้วคันงานใดบ่ได้ งานใดที่มันพลาดกันปีนี้ก็ไว้โอกาสหน้านะครับอันนี้ผมก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆมัน มันมันช่วงนั้นรับงานเข้ามาเรื่อยๆเนาะรับงานเข้ามาเรื่อยๆแบบสัญญาเก่าสัญญาใหม่แหน่งานนี่โยกมาห่างเที่ยก็ ต้องบอกว่าแบบ คือคือพอแต่เรามาไล่สัญญาเป็นหลักเราก็ต้องเอาตามตามสัญญา